สวัสดีค่ะ ดาวณัฐภัสสรค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rama Variety เปิดมิติใหม่ รู้ลึกรู้จริงเรื่องสุขภาพใกล้ตัวคุณ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องการส่งเสริมสุขภาพเด็กช่วงปฐมวัย เชื่อว่าเด็กๆที่บ้าน ถ้าเป็นวัยนี้เนี่ยน่าจะกำลังซนเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ยุค ห้าจี แบบนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะคะ กับอาจารย์สิริพรนิราพันธ์ค่ะ สาขาวิชาการพยาบาลเด็ก โรงเรียนพยาบาลรามาธิบดี คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีกันนะคะ และในช่วงของน้องแอมนะคะ ใครที่อยากจะรู้เรื่องโภชนาการของเด็กในวัยปฐมวัย ว่าควรเลือกรับประทานอาหารให้เหมาะสมแบบไหน ห้ามพลาดเลยค่ะ เพราะว่าน้องแอมจะไปหาคำตอบมาให้คุณผู้ชมแน่นอนนะคะ แต่ว่าตอนนี้อาจารย์รอเราอยู่แล้ว เราไปพูดคุยกับอาจารย์กันค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับอาจารย์สิริพรนิราพันธ์ค่ะ สาขาวิชาการพยาบาลเด็ก โรงเรียนพยาบาลรามาธิบดี คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ สวัสดีอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาการนะคะ เรื่องของโภชนาการอาหารของเด็กวัยปฐมวัย อย่างแรกเลย เราเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่หลายๆคน พอพูดคำว่าปฐมวัย หลายคนนึกถึง อ๋อ วัยประถมศึกษาใช่ไหม
ใช่ไหม
จริงๆแล้วกินเวลาอายุตั้งแต่ช่วงอายุเท่าไหร่จนถึงอายุเท่าไหร่คะ
อืมปฐมวัยเนี่ยความเข้าใจก็อย่างที่น้องดาวบอกเมื่อกี้นะคะส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่จะเข้าใจแบบนั้นแต่จริงๆ
ค่ะ อืม
โดยหลักการแล้วเนี่ยมันจะกินความตั้งแต่แรกเกิดจนถึงหกปี
อ๋อ
นะคะ
อย่างแรกเลยเรื่องของสุขภาพดีกว่า
ค่ะ
เราควรจะดูแลเรื่องของโภชนาการ เรื่องของอาหารการกิน รวมถึงต้องดูเรื่องของน้ำหนักส่วนสูงว่าเป็นไปตามเกณฑ์ด้วยถูกไหมคะ
ถูกค่ะใช่ค่ะเพราะว่าการเจริญเติบโตเนี่ยมันหมายถึงว่าเขาได้รับโภชนาการที่ดีไหมเวลาที่จะประเมินเนี่ยเราก็ใช้น้ำหนักและส่วนสูงในแง่ของการประเมิน
อืม อืม อื ม
ฉะนั้นเด็กจะถูกประเมินตอนไหน โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คุณพ่อคุณแม่จะพาน้องๆไปรับวัคซีน
อ่า
ที่คลินิกเขาเรียกคลินิกสุขภาพเด็กดี
ค่ะ
นะคะคลินิกนี้เนี่ยเขาก็จะมีการชั่งน้ำหนัก
อืม
นะคะมีการวัดส่วนสูงฉะนั้นเวลาที่ชั่งน้ำหนักออกมาเรียบร้อยแล้วก็จะมีการเทียบดูว่าอ๋อมันปกติไหมโดยการใช้กราฟการเจริญเติบโต
อืม อาก็คือซึ่งก็จะมีเกณฑ์อยู่แล้วในแต่ละปีใช่ไหมคะ
นะคะ ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โฮแล้วส่วนใหญ่พอเป็นเรื่องของการกินของเด็กๆอะค่ะเด็กบางคนเขาก็ทานยากมากเลยบางคนเขาก็ทานเก่งมากเลยถ้าเราเจอปัญหาลูกเราทานยากแล้วน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เกณฑ์ค่ะ
ส่วนใหญ่คุณหมอเขาจะมีคำแนะนำให้ทำอะไรคะ
อ่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็ดูก่อนว่าคุณพ่อแม่เนี่ยให้อาหารแบบไหนนะคะบางคนเนี่ยอาจจะมีลักษณะที่มันไม่ไม่ไม่เหมาะแปลว่าอะไรมันไม่ครบหมวด
อืม อา อา
นะคะห้าหมวดที่จะต้องได้รับนะคะอย่างเช่นแป้งได้ไหมโปรตีนนะคะในแง่ของเนื้อสัตว์เนี่ยเพียงพอไหม
ค่ะ อืม อืม ต้องดูว่าเขาทานถึงหรือเปล่า
ใช่ค่ะก็จะมีคำแนะนำเลยว่าสำหรับช่วงวัยนี้ควรจะต้องได้แป้งสักเท่าไหร่ได้เนื้อสัตว์สักเท่าไหร่ได้ผักได้ผลไม้
อืม อืม ค่ะ อืม
ได้กลุ่มที่เป็นเรื่องของนม
อา
นะคะรวมไปถึงไขมันที่เป็นไขมันที่ชนิดที่ดีเนี่ยเด็กได้รับเพียงพอไหมนะคะ
จริงๆแล้วเด็กช่วงวัยปฐมวัยอะค่ะอาหารหลักๆที่ควรจะได้เลยเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นโปรตีนหรือเป็น carb หรือเป็นอะไรคะที่คุณหมอแนะนำ
อ่า คือมันจะครบหมวดหมู่ค่ะแต่ว่ามันก็จะมันก็มันก็จะมีบอกเลยอย่างเช่นในต่อวันเนี่ยข้าวควรจะได้เท่าไหร่สามทัพพีถ้าเป็นเด็กใน้ช่วงเกินอายุหนึ่งปีขึ้นไป
อาต้องแบบ อืม อืมโอ ค่ะ
นะคะหนึ่งอ่าสามทัพพีต่อวันถ้า
อืม
อ่าเฉลี่ยออกมาเป็นมื้อก็อาจจะมื้อมื้อละหนึ่งทัพพีอะไรเงี้ยเป็นต้น
อื
ฉะนั้นเด็กบางคนเนี่ยกินยากข้าวก็อาจจะยังไม่ได้
ม อื มๆๆ
เนื้อสัตว์ยิ่งอาจจะแบบยากใหญ่เลยเออรวมไปถึงผักด้วย
ๆยากเลย เราต้องทำยังไงบ้างคะอันเนี้ยมีข้อแนะนำไหมเพราะเราเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนน่ะประสบปัญหานี้
อืม ใช่ค่ะวิธีการที่เราแนะนำเลยก็คือหนึ่งเลยก็คืออาจจะต้องมีการเรียกอะไรแปรรูปหรือแปลงแปลงหน้าตามันก่อนนะคะให้มัน
อาหลอกล่อ <chuckles>
อ่าให้มันให้ให้มันดูน่าสนใจ
อา
นะคะรวมไปถึงบรรยากาศของการกินก็มีผลค่ะ
ค่ะ อาๆ
พ่อแม่บางคนใช้วิธีการคือแยกป้อนนะคะก็คือ
อืม
แยกลูกออกไปเลยนะคะตามป้อนบ้างละอะไรอย่างนี้แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เราจะแนะนำว่าให้เป็นบรรยากาศของการกินร่วมกันของพ่อแม่ลูกืนะคะกินพร้อมกันถ้าเห็นพ่อหรือแม่กินลูกก็อาจจะอยากกินด้วย
อืม อ ม อา
นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือพ่อแม่อาจจะต้องใจแข็งถ้าเขาไม่กินอ่ะแล้วเรามีอาหารอย่างอื่นเช่นมีนมมีอาหารเสริม
ค่ะ
นะคะหรือมีขนมอะไรก็ตามเขาก็จะไม่อยากทานข้าว
อืม อาใช่ๆๆ
ใช่อันนี้อันนี้เป็นหนึ่งเหตุผลเลยที่พ่อแม่มักจะทำนะคะเราอาจจะต้องแนะนำเพิ่มว่าอ๋อนะคะอย่าเพิ่งให้ทานนมก่อนนะอย่าเพิ่งให้ขนมกรุบกรอบอะไรก่อนที่จะทานข้าว
อืม อืม อาเพราะว่าเขาก็ไม่รู้เนาะพอเขาทานเข้าไปแล้วเขารู้สึกว่ามันอร่อยอะเขาก็ทานเป็นอาหารหลักเลยอืม
ใช่ค่ะ ใช่อร่อย ใช่ค่ะแล้วก็มีผลต่ออาหารจริงๆที่เขาจะต้องทาน
อื ม
ในแต่ละมื้อเนี่ยลดลง
แล้วถ้าอันเนี้ยเราพูดเกี่ยวกับเรื่องของเด็กที่ทานยาก
ค่ะ
มาพูดถึงอีกอีกอย่างหนึ่งอีกปัญหาก็คือถ้าเขาน้ำหนักเกินล่ะคะ
ค่ะ อ่า อ่ะ
อันเนี้ยมีวิธีคือสำหรับผู้ใหญ่อะเรื่องลดน้ำหนักมันก็ยากอยู่แล้วอาจารย์นึกออกไหมขนาดเราโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของกิเลสการกินความอร่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยากพอแล้ว
ใช่ค่ะ เป็นไปได้
แล้วเด็กๆล่ะคะเวลาที่เขาน้ำหนักเกินแล้วเขาต้องแบบควบคุมอาหารน่ะมีคำแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ไหมคะ
อ่าส่วนใหญ่ที่เราเจอเนี่ยเวลาที่อ่าเราซักข้อมูลไปเนี่ยก็มักจะเป็นในเรื่องของขนมกรุบกรอบอ่าน้ำหวาน
ค่ะ อ่า อา
นะคะนี่พ่อแม่อาจจะแบบไม่ระวังเช่นได้ได้นมก็จริงแต่เป็นนมเปรี้ยวนะคะทานเยอะ
ซึ่งน้ำตาลเยอะมากอืม
ใช่แล้วเด็กก็อาจจะชอบทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าเราเจอแบบนี้เราอาจจะแนะนำก่อนว่าเออต้องข้าวก่อนนะขนมพวกนี้อาจจะค่อยๆลดแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นในรูปแบบของพวกผลไม้แทนได้ไหมหรือขนมที่แบบเออมีประโยชน์แทนนะคะ
อืม อืม อืมตอนนี้ถึงเหมือนเราเป็นคุณป้าแล้ว
ค่ะ
มีหลานอะไรเงี้ย
ค่ะ
พอเห็นหลานอยากกินน่ะแล้วก็แบบอ่ะ
อ่ะเข้าใจ
นิดหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบอารมณ์ประมาณนั้นอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายแล้วก็คือต้องควบคุมเนาะเพราะว่ามันก็จะส่งผลต่อพัฒนาการในด้านอื่นๆด้วยถูกไหมคะ
<chuckles> นึกออก ควบคุมค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็คือเด็กเรียนรู้จากการเลียนแบบ
อ่า
ฉะนั้นอ่ะต้นแบบของคุณพ่อคุณแม่ในแง่ของการอ่าการรับประทานก็มีมีผลค่ะ
จริงเหรอคะ
จริงค่ะ
อย่างคุณแม่นั่งกินของทอดลูกก็อยากกินของทอดอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นไปได้ค่ะเพราะว่าแม่ก็อาจจะแบ่งให้ลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า โอ้ก็จริง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของสิ่งแวดล้อมในการรับประทานสำคัญแล้วก็เรื่องของการพิธีในการทำการอาจจะเปลี่ยนเป็นวิธีการนึ่งการงาต้มแทนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะโอเคได้เลยค่ะแล้วถ้ามันอย่างผู้ใหญ่
สำคัญ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมีได้ยินว่าควบคุมอาหารแล้วต้องออกกำลังกายด้วย
อืม
อันนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกันใช่ไหมคะสำหรับเด็ก
อ่าช่วยช่วยได้ค่ะแต่ว่าอ่าการออกกำลังกายของเด็กเนี่ยก็อาจจะเป็นในแง่ของการเล่น
การเล่นอืมอืมอืม
อ่าเล่นที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวนะคะไม่ใช่เล่นหน้าจอนะคะเออไปที่สนามเด็กเล่นไหมมีกิจกรรมกับเพื่อนที่อยู่ในวัยเดียวกันไหมหรือว่ามีกิจกรรมกับคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นลักษณะของการเคลื่อนไหว
ค่ะ อืม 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 อื
อ่าเล่นเตะฟุตบอลกันนะคะหรืออะไรก็ตามนะคะก็ช่วยได้เลยค่ะ
ม พอพูดถึงเรื่องของการแบบว่าไม่ใช่เล่นหน้าจอหน้าจอโทรศัพท์หน้าจอโทรทัศน์อะไรต่างๆเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ซึ่งยุคนี้คุณพ่อคุณแม่ก็คือมีติดตัวตลอดอยู่แล้วทุกคนต้องมีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยมันส่งผลกระทบต่อพัฒนาการแล้วก็เรื่องของโภชนาการของเด็กบ้างไหมคะ
ใช่ค่ะ อ่าส่งผลแน่นอนค่ะ
อืม
ในแง่ของพัฒนาการเนี่ยอ่าการใช้หน้าจอที่เยอะมีผลต่อสมองนะคะสม
แง่ไหนคะอาจารย์อันนี้คืออยากรู้มากๆเลยอะ
เออคือสมองในที่นี้ก็คือมันก็มีงานวิจัยหลักฐานทางการแพทย์นะคะที่บอกว่าส่งผลต่อสมองส่วนหน้าในแง่ของการจดจำอ่าฉะนั้นผลก็คือทำให้เด็กเนี่ยมีการจดจำที่ลดลงส่งผลต่อการเรียนรู้ตามมานะคะ
อืม อืม แค่แค่คือเขานั่งดูอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ช่างค่ะใช่ค่ะนั่งดูจอ
ช่วงอายุไหนที่สำคัญที่สุดที่ควรจะหลีกเลี่ยงเลย
หลีกเลี่ยงเลยเนี่ยคือถ้าน้อยกว่าสองปีเนี่ยเราเราแนะนำเลยว่ายังไม่ควรจะใช้จริงๆคำแนะนำก็คือมันไม่ใช่กระทบแค่ในแง่ของสมองเท่านั้นในแง่ของสายตาเด็กก็มีผลนะคะเพราะเด็กดูดูจอนานๆทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของตาล้า
ค่ะ อ๋อ อืม
นะคะตามมารวมไปถึงในแง่ของ รายการบางอย่างมีผลต่ออารมณ์และพฤติกรรมของเด็ก
อ่าอืม
นะคะ ถึงแม้คุณพ่อแม่บอกว่าเออให้ดูการ์ตูน
อืม
นะคะ แต่การ์ตูนบางเรื่อง
ก็ต้องเลือกอีก
ใช่ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ว่าเออการ์ตูนทุกเรื่องจะให้เด็กดูได้
อืม
การ์ตูนบางเรื่องมีลักษณะที่แบบตีกัน
อืม อืม
จริงๆบางตอนอาจจะฆ่ากันด้วยซ้ำ
โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องแบบดูแลกันให้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้หน้าจอหรือว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
เรื่องที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเรื่องของการทานอาหารเรื่องของโภชนาการต่างๆนะคะพอฟังอาจารย์พูดขนาดนี้แล้วนะคะ
ค่ะ การ ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยที่อาจารย์แนะนำเลยก็คือเรื่องของอาหารนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็เลยขออนุญาตส่งน้องแอมไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเป็นนักโภชนาการเรื่องของอาหารโดยเฉพาะเลยนะคะว่าเด็กปฐมวัยเนี่ยควรจะทานยังไงบ้างปริมาณไหนถึงจะพอดีฝากน้องแอมด้วยไปติดตามกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ค่ะ แอมอยู่ที่ฝ่ายโภชนาการคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ วันนี้แอมได้นัดสาวสวยคนหนึ่งนะคะ ที่จะมาคุยกันเรื่องของโภชนาการของเด็กในแต่ละวัยกัน ว่าจะต้องมีการเพิ่มเติมหรือว่าลดอะไรกันบ้าง เดี๋ยวต้องหันไปดูนิดนึงว่าพี่ชลดามาแล้วยัง พี่ชลดาค่ะเฮ้ยเสร็จงานพอดีเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องแอมสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตนะคะ แอบขโมยช่วงเวลาในการทำงานแป๊บหนึ่งเพราะว่าวันนี้แอมมาเยือนถึงฝ่ายโภชนาการ
ได้ค่ะ ค่ะ
ข้างในนี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
กำลังทำอาหารเพื่อบริการอาหารให้แก่คนไข้ค่ะ
อ๋อ คือแผนก เอ้ยเขาเรียกว่าฝ่ายเนาะฝ่ายโภชนาการของเรานอกจากจะมีการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโภชนาการแต่ละวัยแล้วเรายังดูแลเอ่อเรื่องเอ่อคนไข้ด้วย
ฝ่ายใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะนอกจากบริการอาหารคนไข้แล้วก็ยังบริการอาหารเกี่ยวกับอาหารเจ้าหน้าที่พนักงานนะคะแล้วก็เป็นอาหารขายด้วยที่
อ๋อ อืม
cafeteria ของเราค่ะ
อ่า แอมไปชิมมาแล้วอร่อยและเยอะมากด้วยนะคะเอางี้ดีกว่าพี่ชลดาแอมอยากจะรู้ว่าเมื่อกี้ได้พูดบอกคุณผู้ชมไปนะคะว่าใครที่กำลังสนใจว่าเออมีเด็กน้อย
ค่ะ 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 ค่ะ
และในแต่ละวัยยิ่งถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่เนี่ยเราไม่มีความรู้เลยว่าจะดูแลน้องๆยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ควรดูแลยังไงกันบ้างคะ
ค่ะถ้าเริ่มต้นของอาหารเด็กนะคะเราใช้คำว่าอาหารตามวัยเนาะ
อืม
นะคะอาหารตามวัยเนี่ยค่ะจะเริ่มต้นในวัยที่หกเดือนนะคะ
ค่ะ
โดยใช้หลักการง่ายๆเลยสมวัย
อืม
เพียงพอปลอดภัยนะคะเอ่อเหมาะสมกับความหิวความอิ่มของทารกแล้วก็พัฒนาการของน้องๆในวัยทารกนะคะโดยอาหารตามวัยมื้อแรกเนี่ยค่ะเราจะเริ่มที่หกเดือน
หกเดือน
นะคะใช่หกเดือนเราจะเริ่มเป็นข้าวบดละเอียดก่อนนะคะแล้วก็เริ่มมาที่เป็นแปดเดือนเริ่มแบบบดหยาบขึ้นมาหน่อยแล้วก็เป็นสิบเดือนก็เริ่มเป็นอาหารตุ๋นนิ่มๆแล้วก็ประมาณหนึ่งขวบเนี่ยก็จะเป็นอาหารเหมือนผู้ใหญ่ละแต่ว่าลักษณะอาหารเนี่ยก็จะเป็นแบบอาหารที่แบบนิ่มๆหน่อยชิ้นเล็กๆหน่อยแล้วก็ปรุงรสน้อยๆหน่อย
อืม ค่ะ ซึ่งในหนึ่งขวบต้องทานยังไงนะคะ
ซึ่งในวัยหนึ่งขวบเนี่ยค่ะเป็นวัยที่สำคัญเลยอาหารหลักของลูกน้อยของเราเนี่ยค่ะจะไม่ใช่นมแล้ว
อืม อืม
จะเป็นอาหารหลักสามมื้อเลยนะคะเน้นให้เน้นอาหารที่มีคุณภาพทานอาหารให้ครบห้าหมู่ทั้งข้าวนะคะโปรตีนไขมันแล้วก็ผักนะคะโดยให้เลือกกินเนื้อสัตว์ที่หลากหลายอย่างเช่นโดยเฉพาะเน้นอาหารที่มีธาตุเหล็กสูงเช่นพวกเนื้อแดงตับ
อืม ตับไก่อืม
ใช่ตับไก่ตับหมูนะคะแล้วก็เสริมด้วยปลาทะเลอย่างน้อยอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งแล้วก็ให้นมเนี่ยค่ะเป็นอาหารเสริมนะคะ
ค่ะ อืม
สองถึงสาม กล่องต่อวันก็ปริมาณที่เพียงพอต่อวันแล้วนะคะ
อืม
การฝึกอย่างนี้ค่ะเป็นการเตรียมพร้อมลูกน้อยก่อนที่วัยเข้าอนุบาลด้วย
อืม
ถ้าลูกเรายังทานอาหารหลักเป็นนมอยู่เขาก็จะไม่ทานข้าว
อ๋อค่ะก็เห็นได้ว่าการที่คุณพี่ชลดานะคะได้พูดเรื่องของอ่ะการแนะนำทานในแต่ละวัยคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ที่ดูอยู่ก็อย่าลืมนะคะลองนำไปปรับใช้กันและที่สำคัญค่ะคุณพ่อคุณแม่นี่แหละเป็นตัวในการขับเคลื่อนนะคะพัฒนาการของน้องๆหนูๆในแต่ละวัยกันได้วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณชลดามากๆค่ะจากฝ่ายโภชนาการคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ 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 ใช่ ใช่ ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมมาตามกันนะคะว่า อี พี หน้าน้องแอมจะพาไปสัมผัสหรือว่าเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรกันต่อค่ะ
โอ้โห ขอบคุณน้องแอมมากๆเลยนะคะ ที่พาไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านอาหาร ด้านโภชนาการแบบเต็มที่เลย เพราะว่าพี่ดาวว่าพี่ดาวต้องเอาทฤษฎีต่างๆเนี่ยไปใช้กับหลานของดาวแล้ว เพราะว่าทานเยอะมากเลยค่ะอาจารย์ ทานแบบถ้าสมมติว่ามีบลูเบอร์รี่วางอยู่สามถาด
ค่ะ
หลานดาวก็คือสามารถทานได้หมดเลยทั้งสามถาดอะไรเงี้ย
อืม
แล้วบางทีผู้ใหญ่เขาก็จะแบบว่าเหมือนคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่ามันเป็นผลไม้ให้หลานกินไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าถามเราอ่ะเราอ่ะเป็นคนที่ชอบอ่านพวกแบบเรื่องน้ำตาลเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คืออันตรายอยู่ดีถูกไหมคะ
ค่ะ เอาผลไม้ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเพราะในผลไม้ก็มีน้ำตาลเนาะถึงแม้จะเป็นน้ำตาลที่แบบเออบอกว่าเออเป็นฟรุกโตสนะกินได้แต่ว่าถ้าทานในปริมาณที่เยอะเยอะเกินไปก็ส่งผลแน่นอนค่ะอาจจะทำให้มีผลืต่อ
อืม <chuckles> อืม อ ม
น้ำหนักภาวะโภชนาการเกิดภาวะโภชนาการเกินเกิดขึ้นได้
อ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลกันดีๆนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณน้องแอมด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับเด็กวัยปฐมวัยกันบ้างดีกว่า
ค่ะ
อย่างที่อาจารย์บอกนะคะ ก็คือจะเป็นช่วงแรกเกิดยาวจนถึงประมาณหกขวบ
ใช่
ซึ่งฝรั่งเขาจะมีคำหนึ่งที่พูดก็คือ terrible two
ค่ะ
ก็คือช่วงอายุสองขวบ
ขวบ
เขาบอกว่ามันจะเป็นช่วงที่แบบ ลำบากมากๆอยากทราบเหมือนกันค่ะว่าที่มาของคำว่า
ใช่ค่ะ
terrible two ของฝรั่งอ่ะ มันมาจากไหนคะ
อืมเด็กวัยนี้เขาจะมีความรู้สึกว่าอยากทดสอบ นะคะ <laughs> อยากอยาก
<laughs> อยากทดสอบ
มีความอยากมีความเป็นตัวของตัวเองนะคะฉะนั้นเอ่อแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมีลักษณะที่เอาแต่ใจก็มีส่วนนะคะฉะนั้นเวลาที่เกิดพฤติกรรมบางอย่างอยากได้อะไรแล้วไม่ได้
อ่า อืมใช่
ก็ร้องร้องดิ้น
ร้อง อืม
ลงไปที่พื้น
อย่างที่เราเห็นตามห้างสรรพสินค้าบ่อยๆ
นะคะ ใช่ค่ะวัยนี้ก็จะเห็นเห็นชัดเลยว่าเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ อา ค่ะ แล้วเราควรรับมือกับกับวัยนี้ยังไงบ้างคะสำหรับวัยปฐมวัยตั้งแต่อ่ะสองขวบเลยก็ได้ที่เริ่มแบบแก่นเซียวและ
อืม อ่า
เริ่มเรียกร้องแล้วเริ่มรู้ว่าร่างกายของเราทำอะไรได้บ้างลงไปดิ้นต้องใช้กล้ามเนื้อส่วนไหนหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า <chuckles> ใช่ค่ะเขาก็จะลงไปดิ้นที่พื้นใช่ไหมคะฉะนั้นฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ต้องทำยังไงฉะนั้นเราอาจจะต้องมีการอ่าสมมติเขาอยากได้ของเล่นใช่ไหมคะอ่าเราอาจจะต้องทำทำทำข้อตกลงกัน
<chuckles> อืม ค่ะ อ่า
นะคะเช่นอาจจะถ่ายรูปไว้ก่อนไหม นะคะ
อืม
อ่า แล้วเราค่อยมาเลือกกันนะคะคุยกันค่ะแต่ว่าในจังหวะที่ลงไปร้องดิ้นเนี่ยเราต้องต้องจัดการแล้วนะคะว่าเราจะไม่ตามใจนะคะแล้วเราต้องแน่ใจว่าพื้นที่ที่เขาลงไปดิ้นเนี่ยมันปลอดภัยพอ
อ๋อ อืม <chuckles> ซึ่งมันไม่น่าจะปลอดภัยแน่
นะคะ เราต้องประเมินค่ะว่ามันปลอดภัยไหม
ๆค่ะอืม
นะคะถ้าปลอดภัยโอเคเราจะจะปล่อย นะคะแปลว่าเขาร้องได้
อืม
ปล่อยให้เขาร้องแล้วเราค่อยมาคุยเหตุผลกัน
ก็คือปล่อยให้เขาร้องจนเขาเหนื่อย
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นวิธีการรับมือที่ดีที่สุดเนาะเพราะว่าถ้าเราวิ่งเข้าไปโอบปุ๊บเขาก็จะรู้แล้วว่า
ใช่ค่ะ เขาก็จะเรียนรู้ค่ะว่าเออถ้าเขาใช้วิธีนี้เขาจะได้
อ่า มันก็จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ
<chuckles> ครั้งหน้าเขาก็อาจจะต้องทำอีกแล้วรุนแรงขึ้นเรื่อยๆด้วยใช่
อ่า ก็คือวิธีในการรับมือก็คือเอาจริงๆคือเด็กวัยเนี้ยควรจะปล่อยให้เขารู้จักความเจ็บ
ค่ะ
ความแบบไม่
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ดั่งใจ
ความผิดหวังใช่ค่ะ
ความผิดหวังอะไรต่างๆ
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันจะเป็นผลต่อการพัฒนาการในวัยที่โตขึ้นด้วยหรือเปล่าคะ
อ่าเขาจะเรียนรู้เพราะว่าพ่อแม่ไม่ได้ทิ้งเขาไปยังอยู่กับเขา
อืม อา
อ่าเขาก็จะมีความมั่นใจแหละนะคะถึงแม้ว่าเขาจะต่อต้านก็ตาม
อืม อา
เขาเขาอยากจะทดสอบพ่อแม่แต่ว่าพ่อแม่ไม่ได้หนีไปไหนถูกไหมคะเรากำลังทำให้เขาเกิดการเรียนรู้นะคะฉะนั้นทำได้ค่ะนะคะวิธีการนี้
ค่ะ <chuckles> ค่ะ อื อๆ ๆ ๆ อืม แล้วถ้าสมมุติว่า อะ มีการตกบันได
อ่า
จาก หรือว่าการซุ่มซ่ามด้วยตัวเองหรือว่าการทำผิดด้วยตัวเองแล้วเจ็บ
ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย คุณพ่อคุณแม่ควรโอ๋ หรือว่าควรจะทำยังไงบ้างคะ?
อืมเวลาที่เขาเจ็บเข้าเข้าไปบอกเข้าไปโอบได้เข้าไปกอดได้นะคะเออแล้วก็คุยกันด้วยเหตุผลแล้วก็บอกสะท้อนอารมณ์ให้เขารู้เลยว่าเขาร้องเพราะอะไรเด็กบางคนในกรณีที่แบบเขายังพูดไม่ได้เขาไม่รู้ว่าเออเนี่ยนะเขากำลังเจ็บอยู่
อื อ ๆ ๆๆ อืม อืม อ
หรือเขาเสียืใจหรืออย่างเงี้ยสะท้อนอารมณ์ได้เลยเป็นการให้เขาเรียนรู้อารมณ์ด้วยซ้ำนะคะซึ่งการเรียนรู้อารมณ์การควบคุมอารมณ์เนี้ยก็เป็นหนึ่งในเรื่องของทักษะทางสมองเช่นเดียวกันนะคะ
ม อื ม อืม ก็คือควรที่จะเริ่มสอนเขาตั้งแต่วัยนี้
อืม ใช่ค่ะเพราะว่าช่วงเวลานี้คือมันเป็นช่วงเวลาที่อย่างที่บอกมีการเจริญเติบโตมีการพัฒนามีการเซตในเรื่องของสมองที่เร็ว
อืม อืม
รวดเร็วฉะนั้นเส้นกราฟคืออย่างที่บอกมันดิ่งขึ้นไปเลยฉะนั้นถ้าเรามีโอกาสได้เขาเรียกอะไรอ่ะได้เลี้ยงดูเขาได้ให้การกระตุ้นเขาให้การส่งเสริมเขา
อืม อืม อืม
มันเป็นช่วงวัยที่สำคัญเขาเลยบอกมีคำพูดว่าเออกว่าจะถึงอนุบาลก็สายเสียแล้ว
อ๋อ
ฉะนั้น วัยนี้จึงเป็นวัยที่สำคัญมากๆสำหรับพ่อแม่ที่เราจะใส่อะไรให้กับลูกเราเพื่อทำให้เขาเติบโตเป็นเด็กที่มีคุณภาพแล้วก็กลายเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพมันเลยเป็นช่วงวัยนี้แหละค่ะ
ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นวัยนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงแบบหกขวบหรืออะไรก็ตามถ้าอย่างนั้นขอคำแนะนำจากอาจารย์นิดนึงสำหรับคุณพ่อคุณแม่ในยุคนี้ที่แบบทุกอย่างมันรวดเร็วมาก
ค่ะ
เทคโนโลยี ต้องทำมาหากิน ต้องแบบออกจากบ้าน ต้องดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีคำแนะนำให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับลูกบ้างไหมคะว่าพอจะมีอะไรที่สามารถทดแทนกันได้บ้างไหม
ค่ะ อืมจริงๆแล้วถามว่ามีอะไรที่ทดแทนพ่อแม่ได้ไหมไม่มีฉะนั้น
ไม่ อืม
เข้าใจว่าด้วยยุคสมัย
ค่ะ
นะคะเปลี่ยนไปในแง่ของการทำงานพ่อแม่ก็ต้องทำงาน
อืม
แต่เมื่อคุณพ่อแม่กลับมาถึงที่บ้านเวลาถึงจะมีน้อยแต่เวลาที่มีคุณภาพ
มันต้องเป็น quality time
ใช่ค่ะสำคัญมากค่ะปริมาณไม่เท่าคุณภาพ
อืม อืม
ฉะนั้นถ้าคุณภาพนั้นเขาสามารถที่จะใช้เวลาในการทำอะไรบ้างกอดเล่นเล่าเล่าอะไรเล่านิทานกล่อมลูกนอนตอนกลางคืน
อืม
หลับไปด้วยกันหรือในวันหยุดที่เขาสามารถทำได้
อืม
เวลาคุณภาพสำคัญมากๆสำหรับเด็กวัยนี้ค่ะ
อืม เรียกว่าพอนั่งคุยกับอาจารย์แล้วนะคะเราได้รับรู้เลยนะว่าพัฒนาการของเด็กเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโภชนาการทางอาหารที่สำคัญหรือว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์เรื่องของเวลาคุณภาพที่มีต่อกันและกันในครอบครัวนะคะคือสำคัญมากๆเลยว่าเด็กจะสามารถโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีแบบไหนได้ยังไงบ้างก็คือสำคัญตั้งแต่แรกเกิดเลยด้วยนะคะวันนี้เต็มอิ่มมากๆเลยขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการ Rama Variety ของเราได้ใหม่นะคะ ทางช่อง True Vision สี่สิบสอง แล้วก็รวมถึงช่องทางออนไลน์ต่างๆ ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ วันนี้หวังว่าทุกๆคนค่ะ จะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโภชนาการด้วย แล้วก็รวมถึงการเป็นคุณพ่อคุณแม่ในยุค ห้าจี แบบนี้ด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ